นี่ครับปั้นเหยื่อเสร็จแล้ว ปั้นเสร็จแล้วก็จะออกมาได้ลักษณะนี้ มาดูไอ้เพียนยักษ์ครับ กินเบ็ดต้านปลาเล็ก เอาออกมาออกมา ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
พี่ถ้าพี่อยากเห็นพี่เปิด
ยี่สกแน่ อุ้ยเข้าไปเออขึ้นแล้วจับกูด้วยกูล่วงกูล่วง จับกูจับตัวกู หวัดดีครับวันนี้เราจะมา ตกปลา และก็รีวิวอ่าง ที่ดูดีที่สุด แห่งหนึ่งของเมืองระยอง และก็ไม่ไกลตัวเมืองระยองเท่าไหร่ นั่นก็คือ อ่างเก็บน้ำห้วยหินดาดนะครับดูบรรยากาศ วันนี้มีฝนครึ้มๆหน่อยนะ นู่นพื้นที่ของเรา มันมีเขาล้อมรอบนะอ่างเนี่ยนะ ดูครับ สวยเป็นอันดับต้นๆเลยแหละ แต่ปลาจะกินหรือเปล่ายังไม่รู้ เรามาบ่อยอยู่นะ แต่ไม่ค่อยได้ปลาหรอก <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นหมอตะกับ แต่เวลาเข้าปลานิลได้นี่ขึ้นนี่เขาได้ตัวใหญ่เลยนะ ดูพื้นที่ เป็นเขาล้อมรอบครับ สวยจริง จริงๆอ่างนี้ก็นอนได้นอนค้างคืนได้นะ แต่ผมยังไม่เคยมานอน วันนี้ก็จะกลับเย็นๆหน่อย อืมเบ็ดยังไม่ได้ลงเดี๋ยว ลงเบ็ดก่อน มาครับมาลง เบ็ดไม้แรกกัน นี่ โอ้ยดูเหยื่อเรา นี่ หอม ยังไม่ได้ใส่น้ำนะ อ่า ส่วนผสมก็มีแค่ ขนมปังเล็กน้อยแยมโล แล้วก็แยมนมไข่แล้วก็ลำ เนี่ย ใส่แค่นี้ เนี่ยกลิ่นหอมเชียวไม่รู้จะได้ตัวไหมนะ <laughs> ไปผสมน้ำก่อน นี่เป็นไง <laughs> นี่คือเขาเรียกตะกร้อวิ่งนะ มันก็จะเป็นอิสระกับลูกตะกั่ว แล้วก็ตะขอใช้แค่สองขอ เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะ <laughs> งั้นเรามาลองกัน เอาใช้เม็ดโฟมนะ เม็ดโฟม นี่ครับ ปั้นเหยื่อเสร็จแล้ว ปั้นเสร็จแล้วก็จะออกมาได้ลักษณะนี้ ก็ตีลงไปเลย ไม่ต้องตีไกลเพราะน้ำมันลึกมาก ตีใกล้ๆพอ ว้าว เอาแค่นี้ น้ำลึกจริงๆนะ อืม เสร็จแล้วล็อกสักหน่อย ย้ายหมายครับ ไอ้คำว่าย้ายหมายก็คืออยู่อ่างเดิมแหละ แต่ย้าย <laughs> ฝนตกมาโอ้โหมืด มืดยังกับกลางคืนเลยฝนมาหมดฟ้าหมดดิน ไม่กล้าเปิดอะไรเลย ปิดทุกอย่าง ไม่งั้นนี่มันเริ่มซาๆละ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น เอาย้ายมาตรงนี้ นี่ หมายนี้ พื้นที่ ถ้ามันแดดนะ ตรงนี้จะร่มเลยแหละ แต่เรามาที่ไรไม่เคยได้หรอก เพราะว่าคนจะมีเต็มไปหมด คนเข้ามาจับจองเร็วกว่าเรา เรามาช้าตลอด <laughs> ฝนมานี่โคตรน่ากลัวทั้งฟ้าทั้ง โอ้โห มามามา มาลง ยังไม่ยอมกลับนะ ขอลงอีกสัก หน้าเถอะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่
มันแต่มันอย่างนี้ดีแล้วควันมันจะได้ไล่แมง
ยังนิ่งกริบ <laughs> วันนี้มาตกปลาไม่ได้อะไรเลยได้แต่ฝน ลงตรงนู้นก็ได้ลงไม้เดียวฝนมา นี่สี่โมง สิบหกนาทีละ ลงไปไม้ที่สองเนี่ย ย้ายหมายมาตรงนี้ ยังนิ่งอยู่ฝนก็ยังไม่หยุดนะ ดู ดูบรรยากาศสวยไหมล่ะ ดู พอเจอฝนเพื่อนๆนักตกปลาเราหายหนีกันหมดเลย <laughs> โดนฝนไล่ มีปลากินแล้ว มีปลากินแล้ว ไม่รู้ว่าจะอยู่เปล่านะ ไม่ได้มอง โอ้ย
เดี๋ยวก็ล่วงลงไปซ้อมเห็นปลานั่นน่ะ ปลาก็จะดึงคนก็จะดึง
อยู่ไหมอยู่ไหม
เอา เมื่อยเหรอ
เอาอยู่ ไม่รู้ แต่ตัว แต่รู้ว่ามีปลาแน่นอน ไม่รู้
มันดูกันว่ามันจะว่ายน้ำมาแบบ ตีลังกาพลิกไหม
เออทีแค่นี้ก็พันกันมา
พลิกไหม
มาแล้วครับตัวแรกของวันนี้เป็นปลานิลโอ้โหปลานิล
ดีมาก
โอ้ปลานิล
น้อยน้อยเฮ้ย
ปลานิลมาแล้วตัวแรกของเราวันนี้ มาแบบฝนตกตก ไซส์นี่ เดี๋ยวนะเทียบให้ดู ดูไซส์ซะก่อน แทนที่ตัวแรกแทนที่จะตัวโตหน่อยตัวแรกเขาบอกให้เอาไว้ก่อนนะ ตัวแรกให้เอาไว้ก่อน มาแล้วครับ นี่กระชังเราเอาลงน้ำไว้ก่อน
ไปหมดแม่เลยเร็ว เราไม่จะ
นี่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 โอ้ทำปลาเล็กเจ้านี้มีตอดมีตอด
ไม่เหลือแล้วไม่อยู่แล้ว
มีตอดมีตอด เจ้าของมัวแต่ทำอะไรไม่รู้ ปลานี้ ไปบาดาลแล้วมั้ง
ไปแล้ว
เออสายหย่อนสองคันเลยวะ ดูซิว่าคันไหนจะยังอยู่ มันยังอยู่อยู่มั้งวะ ดูดูรอลุ้นเขาแล้วกันนะ
อืมยังยัง
เอา
มันแค่ผ่านมาเฉย
ก็บอกแล้วว่ากว่ามันจะลงไปอะมันไม่ทันแล้วไงมันยุกยิกยุกยิกแค่สองทีแค่นั้นน่ะ
นี่มันยังอยู่ป่านะ
อืม มันมองไม่ชัดด้วยเนี่ย
เห็นไม่เห็นเลยเห็นมันยุกยิกอะสองรอบแล้วมันก็เธอก็ลงไป
รอเลยเนี่ยรอดูเลยเนี่ยมีคันตกน้ำคอยดูเถอะ ไม่ใช่ปลากินนะเจ้าของลื่นแล้วไปทับ <laughs> เจ้าของวิ่งลงไปแล้วลื่นโดนคันตกน้ำ <laughs> รอเลยรอเลย เดี๋ยวเราไปตีเบ็ดเราก่อน
ก็เมื่อกี้มันตอดอันแรกแล้ว เหยื่อไม่เหลือละอันแรกอ่ะ
มีสุกอีกแล้ว
เอ้า เลยได้ช็อตดีเฉยเลยอ่ะ ไปไหนวะ ดีนะอย่าบอกว่ากดไปแล้วถ้ากดไปแล้วนี่ไม่ได้ช็อตแล้ว
ได้ตัวไหม
นะ เท่าของเธอเลย
โอ้โห
ไซส์แบบว่า
ไซส์เดียวกันเลยบอก
เออใส่หีบปิ้งอ่ะ
เฮ้ยนี่มันปลายี่ลูกปลายี่สกนี่
นี่โต
เห็นไหมดูดูหน่อยดูหน่อย ไม่ใช่ปลานิลนะ
เอาระวังระวัง
ดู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 
เอเล่
ลูกปลายี่สก เออใช่จริงๆด้วย เฮ้ยเหยื่อปลายี่สกหรือเปล่าวะ
เรากำลังอยู่ในช่วงอนุรักษ์พันธุ์ปลา
อืม เราก็เลยจะเอามัน ดูครับ
ยี่สก
ลูกปลายี่สกนะเนี่ยโอ้โหถ้าตัวโตอยู่ไหน
อีกสองปี
สวดเยอะไปเลย
เอาตั้งหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ถึงแล้วว่ายี่สกโอ้ สิบโล อีกห้าปีไปปล่อย
อือหือ
ตามตามปลากินปลากินปลากินเยอะเยอะแล้วแล้วเยอะแล้วเร็วเร็ว
ตั้งนานแล้ว
เป็นรถกระดกนะคะ
เออจนเบ็ดกระดก
ไม่ถึงแล้ว
อยู่ไหม
ไม่อยู่อ่ะ
ไม่บอกแล้วมันตั้งนานมันกินจนแบบคันโน้มไปอ่ะ
เก็บประกันนั่นเอง
อุ้ยอยู่อยู่
โอ้โหปลา มาอีกแล้วเฮ้ยปลาเฮ้ยเหยื่อปลายี่สกหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็ลูกปลายี่สกอีกแล้วอ่ะ
เธอเอาขึ้นมาก่อนนะว่ามันมันใช่ตัวเดิมไหมหรือว่าตัวใหม่
เออตัวเดิมเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยตัวเดิมปะเนี่ย ลูกยี่สกอีกแล้ว อันนี้แหล่งอนุบาลลูกยี่สกวะเนี่ยตรงเนี้ย
ไหนวะ
แล้วกินอย่างแรงอ่ะ
พันปล้า
โอ นู้นไปเอาเอาไปเอาไซส์พี่เองมา
เออบอกมันสิเอามันใส่กระชังก่อนถ้าตัวได้ตัวใหญ่ๆมาแล้วจะปล่อยบอกมัน
เออ เอาเตือไปเอาเคสปะ
เอาเคส
เออเอาเคส ถ้าได้ได้พี่เองมาจะปล่อย
นะ ถ้าถ้าได้พี่มึงมาหรือว่าปู่ย่าตายายมึงมาจะปล่อยมึงไง มึงกินสามรอบแล้วนะเนี่ย <laughs> ไปเข้ากระชังก่อน <laughs> ยี่สกตัวตัวใหญ่ไปไหน เจอแต่ตัวเล็กๆเล็กๆไม่ใช่เล็กๆ หมายก็ดี วิวก็สวย แต่ฝนก็ตกนี่น่ะสิ มันอย่างใด <laughs> เดินไปไหนก็ช้ำแชะไปหมด อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ ไม่อันนั้นไงปลามาแล้ว ดึงคันเตือบตกน้ำ คันจะตกน้ำแล้วเมื่อกี้ เอาปลายี่สกอีกแล้ว
ยี่สกอีกแล้ว
เฮ้ยมันยังไงเนี่ย
ก็เขาเพิ่งปล่อย
เออ ดูครับ
ยี่สกอีกแล้ว
ยี่สกอีกแล้ว
ดึงคันจะตกน้ำ อะไรครับเนี่ย
บอกแล้วว่าให้ไปเอาตัวใหญ่ๆมาปะโถเอ้ย แล้วเอาตัวแค่นี้มา ไซส์เดียวกันเลยนะ
เออไซส์ลูกเกิดเลยอะ <laughs> ลูกเกิดครับลูกเกิด
ดู <laughs> แล้วท้องนี่กินอาหารเต็มที่อ่ะ
อ๋อปล่อยโตอีกแล้ว
อืม
โอ้โหเดินคันแบบสะเบ้งเลยอะ
อดไป อดไป
แล้วคันเกือบปีเอ้าวันนี้ก็หย่อนไป สองคันเลย เอ้า ยังไงของกูนี่มัวแต่ไปทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะลองวัดดูนะ ดูสิไอ้ที่หย่อนไปนี่เป็นยังไง ยังอยู่ไหมตรงปรปปรา เอาคันนี้ก่อน มัวแต่ไปทำก่อไฟอยู่ ถ้าอยู่ก็ตัวคง คงไม่อยู่แล้วแหละ ไม่อยู่ทั้งคู่ กินพอปลอกก็แกะ ไม่กินระดับหัวทิ่มหัวตำไปเลย เยอะเยอะ มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหม ไม่อยู่อีก ก็กินตั้งนาน
ไม่อยู่อยู่
ไหนปลา
ยี่สกอีกแล้ว
ยี่โศกอีกแล้วเฮ้ยไซส์เดียวกันเลยยังไงเนี่ย
ไอ้ไม่รู้ อันนี้ปลาอันนี้เลย
ยี่โซก
ยี่สก
ตัวที่ห้าแล้ว
<laughs> แต่ไซส์นี่สิ ไซส์ไม่ห้าเลย
ตัวห้ายี่ตกห้าแล้ว
โอ้ <laughs> หมานยี่สกจริงๆเลย แต่ไซส์นี่เอากลับบ้านไม่ได้เลยไซส์ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ กำลังใกล้ค่ำตอนนี้ กำลังจะมืดแล้วเนี่ย บรรยากาศของอ่าง หินดาดครับ เราจะอยู่นี่ สักครึ่งคืนดูสิมันจะไม่ได้ปลาจริงๆเหรอ จะ <laughs> ดูปลาน่ะได้แต่มันไซส์ตอนกลางวันนี่ นี่ครับบรรยากาศดีมากนะฝนหยุดไปแล้ว ปลานี่ ต้องรอดูกลางคืนนะ <laughs> เดี๋ยวจะก่อไฟไล่ยุงซะหน่อย <laughs> จริงๆเราน่าจะได้ปลามาเผาบ้างนะอืม ในความเป็นจริงแล้วเรามาเบ็ดตั้งหลายคันดูที่เนี่ย เรียงกันเป็นตับเลยอีกครั้งหนึ่งนู่นอีกนู่นบาหนึ่ง เดี๋ยวก่อไฟไล่ยุงก่อน บรรยากาศยามค่ำคืน
แล้วก็จะเอานี่ก่อน นี่ก่อน
เนี่ยครับดูบรรยากาศยามค่ำคืน ที่อ่างที่อยู่ในหุบเขา อ่างห้วยหินดาด เรายังไม่กลับนะ แต่ปลาก็เงียบ ไม่เป็นไรรอได้ ดูครับอยู่กันแค่นี้แหละสองเจ้า
โอ้โรงแรมห้าดาว
<laughs> โอ้ไฟที่เราก่อลุกขนาดอะบึ้มบึ้มบึ้มเลย ปลาขึ้นแต่ละตัวนี่ตัวเท่าคนนู่นแหละ อย่างกับจระเข้แต่ ไม่กินเบ็ด ใหญ่จัดเลย อยู่บ้านแรงนะครับ หมายนี้ ต้องใช้ความอดทนสูง อยู่มาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วแต่ฝนตกกลางวันไม่ได้ตก
ห้าพันหกร้อย
กลางคืนเราก็มาลง
ใช่ดีละสี่
อยู่สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงจะกลับ ดูซิจะไม่มีปลามากินเบ็ดเราจริงๆเหรอเฮ้ยอย่าสิ <laughs> มันต้องกินอยู่แล้วแหละ อาจจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ว่ากันไป อ่างบ้านแรง มองไปมืดๆอ่ะจะเป็นเขา อาจจะมองไม่เห็นแต่ได้เปิดไฟหรี่ให้เห็นแบบมืดๆเนี่ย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  <laughs> เป็นสันเขากลางคืน โอ้ คนแถวนี้เขาขี่รถเข้ามาเราถามเขาว่านอนมีคนมานอนค้างอยู่นะ สามารถนอนค้างคืนได้ แต่มันเงียบสนิทเลย <laughs> กลางคืนเป็นเสียงเขียด แอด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 ถ้าปลากินก็สนุกอ่ะน่าจะไซส์ใหญ่อ่ะถ้ามันกินนะ รอ
วันที่หก
ไปเลยเข้าป่าแล้วเชื่อ
โอ้ย เอาออกมาออกมา ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
พี่ถ้าพี่อยากเห็นพี่เปิดกล้องป่าแล้ว
ยี่สกแน่ อุ้ยเข้าไปนู่นเลย
เข้าป่าแล้ว
จะทำยังไงอะเขาเอาออกมาดิ
เขากำลังวุ่นวายกันอยู่
โอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
ปลาอะไรวะ
มาทางนี้มาทางนี้ ไม่งั้นมันจะกินเบ็ดมึงทั้งหมดเลยปลาอะไรไม่รู้เข้าฝั่งตลอดเลย
เข้าป่าแล้วเชี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปเดี๋ยวกูลงไป
ป่าแล้ว
ดูใหญ่มากครับ นี่นี่ขึ้นน้ำละ
นู่นนู่นไปนู่นนู่นนู่น
ขึ้นน้ำละ ปลาอะไรวะ
ไม่รู้ค่ะเด็กรู้ไม่ได้หนักอะแต่ว่าตอนนี้มัน
ปลาดุกเปล่า ปลาตะเพียนยักษ์
เฮ้ยเตือนถอดเลยถอดเลยถอดเลยเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออลึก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  ลึกลึกลึก
แต่กำลังคุยแล้วพอดี น้ำมันกินพอดี
เฮ้ยเชี่ยหลุดแน่อย่างเงี้ยเต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลัง
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ไม่รู้เลย
กำลังหา
ดูเขาว่าเขาจะกลับกี่โมง
เออขึ้นแล้วจับกูด้วยกูล่วงกูล่วง จับกูจับตัวกู
ตัวตับเอาตัวตับมา
น้ำพูดลึก
มามานี่มือมามือมา
เอารองเท้าไว้มาด้วย
มือมา โอ้เจอมันพันของมือดูดิ เละเลย
โอ้โห เละเลยเฮ้ย
จะไหลแล้ว
มาดูตะเพียนยักษ์ครับโอ้โห
กำลังจะไหลไปแล้ว
ไม่ได้กดบันทึกเลย
โอ้โหดู
มัวแต่รีบแล้วน้ำอย่างลึกเกือบล่วงหายไปในน้ำเลย แล้วเบ็ดผมนี่อย่างพังเลยตอนเนี้ย
ครับครับครับ
ดูไอ้เพียนยักษ์ไม่เคยเห็นตะเพียนใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ตั้งแต่มาอยู่ระยองนี่ใหญ่สุดแล้วนะ จริงๆเนี่ย โอ้โหไซส์ปลายี่สกเลย ใหญ่จริงใหญ่จริงของก็ใหญ่จริง
โอ้โหเสียดาย
มันกินเบ็ดของ
แล้วแกก็พูดอยู่ว่าว่าว่าไอ้เราก็ไม่ตอบก็ไม่ได้
ตั้มปลาเล็กเนาะ นะครับ โอ้โหแคมเกือบตกน้ำแล้วผมเนี่ยลงไปตักนะ ล่วงแล้วน้ำอย่างลึกเกือบหายไปกับปลาละ แล้วมันพาเบ็ดเข้าไปพันเบ็ดผมอยู่ห่างกันอย่างงูนะ นู่นนี่โอ้ขวัญ นี่ นี่นี่พันทุกคันเลยเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลยไม่รู้จะปลดยังไงแล้วเนี่ย <laughs> ทุกคันเลย <laughs> มันพาวิ่งเข้ามาฝั่งนี้อย่างเดียวเลย พันกันเละเทะหมด เละตุ้มเป๊ะแน่ๆบอกเฮ้ยกลางคืนปลาใหญ่กินนี่ว่า แล้วทำไมไม่กินเบ็ดเราบ้างอ่าเราต้องมาลื้อเบ็ดก่อนหรือเส้นหมี่นี่ก่อนโอ้โหเอาไงล่ะทีเนี้ย มันเทิงเลยมา มาจิบมาเลย เห็นไหม ใส่กระชังแล้วครับได้ปลาใส่กระชังแล้ว
โอ้ ย สุดยอด
นี่กระชังเราเดี๋ยวต้องต้องได้ปล่อยปลาตัวเล็กตัวนั้นละมั้งกูว่า
ใช่ใช่ใช่มีตัวประกันไว้ไง
<laughs> มีตัวมีตัวประกันต้องได้ปล่อยยี่โสดเล็กตัวนั้นละ
เอายี่สกเล็กไว้ตัวประกันไว้
<laughs> เฮ้ยเอาดีๆนะ หายตุ้มลงไปนี่
อ้าวมีตัวเบ็ดอยู่นี่
เออแล้วทำไมไม่ปลดออก
เอ๊ะ
ก็มันเกาะอยู่ก็ปลดไม่ได้ เอามาจำให้เดี๋ยวยังไม่ยังไม่จบสิ้นครับยังติดตัวเบ็ดอีก
ดีจะเป็น ศูนย์จุดห้า
นะโอ้ถ้าเป็นที่มึงใช้เล็กๆนะ
อืม
เรียบร้อยปุ๊ดเดียวมึงจะรู้สึกว่าเสียดายกูแปลกใจตรงที่มันไม่ขึ้นน้ำทำไมมุดลงมุดลง
อืมมัน
ถ้าเป็นปลานิลมันขึ้นแล้ว
มันตื้อตื้อตื้อเอ๊ะปลาอะไรวะ
อืม
ตอนแรกคิดเป็นยี่โซก
ถ้ายี่สกมันก็ขึ้นโดดเลยเด็ ยี่สก ได้ไหม ยังไม่จบอ้าวเรียบร้อย เข้าไป เรามีตัวเล็กเป็นตัวประกันตอนนี้เราที่พูดไว้เมื่อตอนกลางวัน ก็สม เราได้ปล่อยเข้าไปแล้วนะตัวเล็ก <laughs> เรามาลุ้นตัวต่อไปกัน แต่ ปัญหาคือ มัน เบ็ดของผมนี่แหละ <laughs> โอ้โหดู ดู
ขอบคุณมากนะครับที่พันเละเทะเลย
โอ้โหดู เอาวันไหนก่อนดี
จะเริ่มยังไงดิ
<laughs> เละกันเลยทีเดียวเชียวไป ปลดเส้นหมี่กัน
มันดึงเข้าไปเลย
ลากเข้าไปเลย
เฮ้ยติดอุ้ยตั้มจนหัวทิ่มน้ำ
ใช่
โอ้โหปลา
จะลองวัดดูที่มีปลาเปล่า
เออลองดิลองดิ
เออถ่ายดิถ่ายดิ
ลอง เฮ้ยมีปลาเฮ้ยมันเอาลงไปถึงบาดาลแล้วไม่มีใครมอง ติดหญ้าเลย
ลากเข้าไปติดหญ้าเลย
มันลากเข้าไปแล้ว
เออมันจะเอาจนหัวจุ่มน้ำ
เห็นไหม เหตุผลของคนเล่นโทรศัพท์
เออเรียบร้อยเลย ดึงเลย ต้องดึงให้
<laughs> หาว่าทำไงอ่ะ
เออเรียบร้อย
เหตุผลของคนเล่นโทรศัพท์
เฮ้ย ทุนหายไปเลยว่ะ นู่นเอาทุนกูกลับมาก่อน
ไปไหนครับ
เออ เออขาดต้องมาขาดตรงปลายนี่อีกแทนที่จะขาด ตั้งแต่โคนไปนู่น เออไม่ได้ตัวละ
เราจะตกยังไงต่ออีกนะ
ไอ้ที่กูว่าเป็นปลาบู่ตัวใหญ่แน่เลยเนี่ย
ดึงหายไปเลยนะ
ใช่มันดึงหายไปเลย
แล้วหาว่าอันปลาไม่กิน
ดึงหัวทิ่มไปเลย
เออล้นไอ้คันเบ็ดนี่ทิ่มลงไปในน้ำเลย
ปลาไม่กินไส้อันไส้เดือนหรอ
ไม่ได้มอง
มันวางอยู่อย่างนี้ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามันขึ้นมาเหรอ
เนี่ยมันวางอยู่อย่างนี้ เออ
แล้วมันก็ดึงลงไปเลย
แล้วมันก็ดึงจมไปอย่างนี้เลย
เออ
ก็ไม่เห็นทุ่นเห็นไหมปกติทุ่นมันจะลอยอย่างนี้
เออ เออ
เอาเอางาทุ่น เดี๋ยวค่อยเอากลับไหม
เดี๋ยว
เอานี่รุดเก็บก่อน ได้ปลาตัวเองไม่ซื้อมาแล้ว
ยังไม่เคยเลยตั้งแต่ซื้อมานี่ยังตกไม่เป็นเลย
โอ้ยไม่ ไม่หมานแล้วกันเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้ปลาเลย
เนี่ยไม่หมานหรอกโอ้ตายตาย
ตั้งแต่ซื้อมา อุตส่าห์ซื้อมาจะเลียนแบบป้าๆเขาซะหน่อย ไม่เรื่องเลย
เอาลงมา
เออตอกลงไปเลย
ไม่หมานครับยี่ห้อนี้ ปิดยี่ห้อไว้ จำสีไว้แล้วกัน คราวหน้าเขาบอกให้ซื้อสีฟ้าสีฟ้าไปซื้อสีแดงกันงั้นแหละ
ไม่หนุกแล้วครับฝนตกลงมาอีกแล้ว โธ่เอ้ย <laughs> สงสัยเราต้องได้จรลาละกันมั้งจะได้ตะเพียนมาตัวเดียวเองโถ ตกลงมาได้ กลางวันก็ตกไม่ลืมหูลืมตา กลางคืนก็ตกลงมานั่งลุ้นอยู่เนี่ย ถ้าไม่ใช่คนชอบตกปลาจริงๆเนี่ยโอ้ เปิดกลับบ้านอะไรไปแล้ว ใครไม่ตกปลาไม่ชอบตกปลาไม่เข้าใจหรอก ใช่ไหม <laughs> คนตกปลาเท่านั้นที่จะเข้าใจ โอ้ยมืด มาดูผลงาน <laughs> น่าใจหาย <laughs> เดี๋ยวเราต้องทำตามคำพูดของเราละ ปล่อยให้ตัวน้อยๆนั้นไป ปล่อยหรือยัง
ยังเดี๋ยว ปลา ปลานิลน้อย แล้วก็ยี่สกน้อยอันนี้เป็นตัวประกันไง เป็นตัวประกัน เนี่ยเนี่ย ปล่อยยี่สก ปลานิล อึ๊บ อึ๊บ นี่
น้องกลับมาที่เดิมอีก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย <laughs>
ไปหมดเลยโอ
ไปหมดเลยโอ้้ยตั้มเล็ดอะไรเนี่ย
ปล่อยตะเพียนไปด้วยอีก
โอ้โหตัวใหญ่ไปหมดเลย แทนที่จะเอามือสอดจับเอา
เฮ้ยตั้งใจปล่อย
เอาเหรอ เออเอาเอาเอาไปเดี๋ยวค่อยเอาใหม่ก็แล้วกันนะ
ไปเลย
เออไปหมด สรุปกลับบ้านมือเปล่านะครับ <laughs> ไปกลับบ้านไม่ได้อะไรเลยกูสาห์จะกำลังจะบอกว่าให้จับขึ้นมาค่ะอันนี้ก่อน